ทีนี้มาดูต่อไปว่า มงคลข้อที่3เพราะเราไปได้ไป2มงคลแล้วเนาะ มงคลข้อที่3ในหน้า177ย่อหน้าสุดท้าย ว่าบัดนี้ เมื่อจะทรงสรรเสริญการบูชาผู้เข้าถึงความเป็นผู้ควรบูชาโดยลำดับด้วยการไม่คบคนพาลและการคบบัณฑิตนั้นนะข้อสำคัญคือห่างคนพาลคบบัณฑิต บูชาคนที่ควรบูชาจึงตรัสว่าปูชา จ ปูชเนยฺยานํเอตัมมงคลมุตตมังเนี่ยนะ การบูชาผู้ที่ควรบูชานี่เป็นมงคล ถามว่าผู้ที่ควรบูชาเนี่ยนะปูชนยะเนี่ยนะหรือปูชนียะปูชนยะเนี่ยอันเดียวกัน ปูชนยบุคคลปูชนียบุคคลเนี่ยคือใครก็คือพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เพราะทรงเว้นจากโทษทุกอย่างโทษสารพัดชนิดที่จะมีอยู่เนี่ยนะ แม้กระทั่งเรียกว่าละบาปทุกชนิดพร้อมทั้งวาสนานะความประพฤติเคยชินที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาเป็นต้นที่ติดตามมาเนี่ยไม่มีเลยโดยประการทั้งปวง นะเพราะเว้นโทษคือสมุทัยบาปอกุศลทุกชนิดดังที่กล่าวไป และทรงประกอบด้วยพระคุณทุกอย่าง นะพระองค์นี้มีคุณทุกอย่างเลยนะคุณที่เรียกว่าคุณงามความดีสารพัดเนี่ยมีหมดในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นยกคร่าวๆอย่างง่ายๆก็คือศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นต้นนั่นเองเนี่ยนะ และภายหลังจากนั้นนะคือรองลงมาจากพระพุทธเจ้าก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกทั้งหลายก็ชื่อว่าปูชนยะคือผู้ที่ควรบูชา จึงอยู่การบูชาปูชนยะบุคคลเหล่านั้นแม้เล็กน้อยก็เป็นประโยชน์สุขตลอดกาลยาวนาน อย่างเรื่องของนายสุมาณะมาลาการนางมาริกาเป็นต้นเป็นตัวอย่างอันนี้ถ้ากล่าวในสมัยพุทธกาล พูดถึงพระนางมาริกาเนี่ยนะได้บูชาพระพุทธเจ้าด้วยอะไร รำเนี่ยนะรำเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนเอาไปปิ้งเรียกว่าแป้งจีเนี่ยนะก็ถวายพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นไม่นานก็ได้เป็นมเหสีของพระเจ้า ปเสนทิโกศล ส่วนเรื่องนายสุมาณะมาลาการความโดยย่อมีอยู่ว่าเช้าวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอันตรวาสกแล้วก็ทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงราชคฤห์ ขณะนั้นนายช่างดอกไม้ชื่อว่าสุมาณะมาลาการ กำลังเดินถือดอกไม้สำหรับพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงประตูกรุง ผ่องใสหน้าเลื่อมใสประดับด้วยพระมหาปุริสลักษณะ32ประการและพระอนุพยัญชนะ80ประการรุ่งเรืองด้วยพุทธสิริ ครั้นเห็นแล้วเขาก็คิดว่าพระราชาทรงรับดอกไม้แล้วก็จะพึงประทานทรัพย์100หรือ1,000ก็อันนั้นก็พึงเป็นความสุขเพียงโลกนี้เท่านั้น หมายความว่าค่าดอกไม้เนี่ยนะที่พระเจ้าพิมพิสารให้เป็นค่าจ้างเนี่ย ก็ความสุขโลกนี้นะ แต่การบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีผลประมาณไม่ได้นับไม่ถ้วน นำประโยชน์สุขมาให้ตลอดกาลนาน มันผู้ที่ เรียกว่าเอาดอกไม้บูชาเนี่ยนะถ้าปรารภคิดแบบนายสุมาณมาลาการที่กล่าวว่าย่อมมีผลประมาณไม่ได้นับไม่ถ้วนนำประโยชน์สุขมาให้ตลอดกาลยาวนาน ถ้าใครอยากรู้อานิสงส์ก็ดูในคัมภีร์อปทานเป็นต้นเนี่ยนะที่กล่าวผลกล่าวอานิสงส์ของการบูชา พระนายมาลาการก็คิดว่าเอาเถิดจำเราจะบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยดอกไม้เหล่านี้เขา มีจิตเลื่อมใสจับดอกไม้กำหนึ่งเหวี่ยงไปเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคเจ้า ดอกไม้ทั้งหลายไปทางอากาศประดิษฐานเป็นเพดานดอกไม้อยู่เหนือพระผู้มีพระภาคเจ้า นายมาลาการเห็นอานุภาพนั้นก็มีจิตเลื่อมใสยิ่งขึ้นจึงเหวี่ยงดอกไม้ไปอีกกำหนึ่งดอกไม้เหล่านั้นก็ไปประดิษฐานเป็นเกราะดอกไม้ นายมาลาการเหวี่ยงดอกไม้ไป8กำอย่างนี้ดอกไม้เหล่านั้นก็ประดิษฐานเป็นเหมือนเรือนยอดดอกไม้เรียกว่าเรือนดอกไม้เลยนะเป็นเหมือนกับบ้านดอกไม้อ่ะบ้านดอกไม้ที่พระพุทธเจ้าเดินไปเนี่ยบ้านดอกไม้ติดตามไปตลอด พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในเรือนยอดมหาชนก็ชุมนุมกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็นนายมาลาการก็ทรงทำอาการแย้มให้ปรากฏ เรียกว่าแค่พระองค์อ้าปากนิดเดียวเนี่ยนะรัศมีก็พุ่งออกจากปากเวียนประทักษิณ3รอบแล้วก็หายไป พระนนเถระก็ทูลถามถึงเหตุที่ทรงแย้มด้วยคิดว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยจะไม่ทรงแย้มให้ปรากฏ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าอานนท์นายมาลาการผู้นี้จักท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์แสนกัป ด้วยอานุภาพของการบูชานี้แล้วในที่สุดก็จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่า สุมนิสระเนี่ยนะสุมนะบวกอิสระเนี่ยนะ สุมนะก็คือเป็นชื่อของนายมาลาการเนี่ยนะหรือแปลว่าดอกมะลิก็ได้แปลว่าคนใจดีก็ได้นะสุมนะแปลได้หลายอย่าง นะหมายถึงดอกไม้ก็ดอกมะลิหรือว่าบุคคลก็ชื่อว่านายสุมนะคนใจดีเนี่ยนะอิสระก็เป็นใหญ่นะก็เรียกว่า คนเป็นใหญ่ชื่อว่าสุมนะก็ได้เป็นพระปัจเจกนะ หลังจากนั้นพระองค์ก็แสดงธรรมว่าบุคคลทำกรรมใดแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง บุคคลดีใจ ใจดีเอิบอิ่มแล้วเสวยผลของกรรมใดกรรมนั้นทำแล้วดี นะพยายามแสวงหากรรมที่ทำแล้วไม่ต้องลำบากใจในภายหลัง ควรทบทวนนะคือควรคิดถึงผลของสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ เราทั้งหลายเคยคิดไหมว่าสิ่งนี้ที่เราทำนะเราจะสบายใจแน่ในภายหลังแต่หลายๆท่านสังเกตเขาเป็นอย่างนั้นนะเขาไม่ทำหรอกเขากลัวไม่สบายใจในวันหลังอันนั้นก็ชื่อว่าเลือกทำกรรมแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่าจะเลือกมากเนี่ยนะเพราะว่าเราจะทุกข์ใจหรือจะสบายใจจะเครียดจะหงุดหงิดก็อยู่ที่กรรมที่เราทำตอนนี้นั่นแหละเพราะฉะนั้นกรรมใดที่ทำแล้วไม่เสียใจในภายหลังไม่เดือดร้อนใจในภายหลังไม่ลำบากใจในภายหลังกรรมนั้นควรทำเป็นอย่างยิ่งหรือกรรมใดก็ตามที่ทำแล้วก็มีความสุขในการรับผลเนี่ยนะกรรมนั้นก็ควรทำอย่างยิ่งนะควรเลือกเอาทำกรรมประเภทนั้นนะคิดดูนะว่าหนึ่ง เบียดเบียนตนไหมเบียดเบียนตอนนี้ไหมข้างหน้าต่อไปเบียดเบียนไหมเบียดเบียนเราในโลกนี้ไหมเบียดเบียนในโลกหน้าไหมเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขไหมถ้าเราเอาคำถามเหล่านี้มาถามบ่อยๆบ่อยๆแล้วมนสิการทำกรรมไปเถิดแต่ถ้าไม่มนสิการนะ ง่ายๆเนี่ยเห็นแก่ง่าย จะลำบากใจในภายหลัง จากคาถานี้ตรัสจบบรรลุ 84,000 การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเนี่ยนะว่าแล้วแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็มีประโยชน์สุขตลอดกาลนานด้วยประการฉะนี้ท่านควรทำเป็นอย่างยิ่งนะนั่นก็ใครจะมีอาชีพบูชาพระเจดีย์ก็เพิ่มอาชีพใหม่ก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะทำไปเถอะ นะก็อย่างอื่นก็ทำซะจนเนี่ยนะ บางพวกนี่ก็คิดดูนะก็เอาดอกไม้พวงมาลัยอ่ะไปแขวนให้ใครก็ไม่รู้เนี่ยนะ เพอเจออยู่ก็ได้พวงมาลัยรับอย่างนี้ก็ขนาดนั้นเขาก็ยังทำกันทุกวันเนี่ยนะบางคนเนี่ยนะ แล้วก็ดอกไม้ก็ไม่เอาเนี่ยนะเอาแบงค์ด้วยนะแขวนแขวนแขวนแล้วก็ไปพวงให้คล้องให้ไปอยู่ทุกวันเนี่ยนะขนาดนั้นก็ยังทำกันถ้าเราจะบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเอาดอกไม้ทำทุกอย่างทำไมเราจะทำไม่ได้ เนี่ยนะทำแล้วก็ไม่ต้องเสียใจในภายหลังนะโดยปกติถ้าไปกราบไปไหว้บูชาพระรัตนตรัยกลับมานะแม่บ้านเขาไม่ค่อยโวยวายเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าไปแขวนผิดที่แล้วก็เขา <laughs> แม่บ้านเดือดร้อนแน่ มันก็ทำไปบุญไหนที่ควรจะทำได้ก็รีบทำไป ท่านการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แบ่งออกเป็นสองอย่างใช่ไหม อามิสบูชากับปฏิบัติบูชาเนี่ยนะขนาดอามิสบูชานะก็ยังมีผลหาประมาณไม่ได้ ผู้ที่บรรลุคุณธรรมชั้นสูงเนี่ยเบื้องแรกเขาเอาอามิสมาบูชาก่อน คือเอามหาภูตบูชาก่อน เอามหาภูตเท่าที่มีอยู่ใช่ไหมมหาภูตปรารภสีแล้วบูชาก็มีบางพวกปรารภเสียงแล้วบูชาก็มีบางพวกปรารภกลิ่นบูชาก็มีบางพวกปรารภรสบูชาก็มีบางพวกปรารภโผฏฐัพพะบูชาก็มีแต่สิ่งที่เอามาบูชาเหล่านั้นว่าโดยรวมๆก็คือ มหาภูตมหาภูตท่านเอามหาภูตมาบูชาอย่างไรเสียก็ได้บุญไม่เท่าปฏิบัติบูชาเพราะเอามหากุศลเป็นตัวบูชาใช่ไหมอย่างสมมติเอาพรหมไปบูชาก็เอามหาภูตไปบูชาเอาดอกไม้บูชาก็มหาภูต เอาว่ารวมๆเอาเทียนบูชาก็แสงสว่างก็มหาภูตจะอะไรก็ตามก็คือมหาภูตทีนี้อันนั้นบุญไม่มากเท่ากับปรารภกุศลจิตให้กุศลจิตเกิดเอาตัวกุศลนั่นบูชาอันนี้มีผลมากที่สุด เอาชาติอัพยากตะบูชาบุญไม่มากถ้าเอาชาติกุศลบูชามีบุญมากนะเพราะฉะนั้นก็ใครวันนี้รักษาอุโบสถบูชาพระพุทธเจ้าก็นับว่าบุญมากเมื่อวานนี่หลายคนนะทั้งอามิสบูชาแล้วก็ปฏิบัติบูชา นั่นก็ปฏิบัติบูชานี่สำคัญนะปรารภกุศลศีลเนี่ยนะศีล5ศีล8ศีลอุโบสถเป็นต้นก็ทำบูชาไปเถอะฉะนั้นการบูชาด้วยการปฏิบัติเนี่ยนะเอาตัวมหากุศลซึ่งกุศลเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมสภาพที่ ไม่มีโทษให้ผลเป็นสุข เอากุศลเหล่านี้มาบูชาพระองค์เนี่ยจึงเป็นการบูชาที่เรียกว่ามีผลมากมีอานิสงส์มากพระองค์ก็สรรเสริญอย่างนี้มากกว่า เช่นการถึงสรณคมเนี่ยนะมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระรัตนตรัยก็นับว่าเป็นการปฏิบัติบูชาการสมาทานสิกขาบท5เช่นศีล5นะศีลข้อ1 2 3 4 5ตั้งใจสมาทานเถอะเราทั้งหลายจะขอเว้นจากการฆ่า เจตนาที่เว้นจากการฆ่าเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าถ้าค่อยๆไล่ทีละคำไปอย่างนี้จะได้รับประโยชน์อย่างมากนะข้าพเจ้าทั้งหลายของดเว้นจากการฆ่าเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าของดเว้นจากทรัพย์สินของผู้อื่นโดยอทินนาทานเจตนาเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าขอประพฤติพรหมจรรย์เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าขอพูดคำสัตย์คำจริงดำรงอยู่ในคำสัตย์คำจริงเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าของดเว้นจากสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าของดอาหารมื้อเย็นเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าของดเว้นจากการประดับประดาตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมเป็นต้นเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าของดเว้นจากการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนที่สูงใหญ่ข้างในยัดด้วยนุ่นและสำลีเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยนะ เรียกว่าสมาทานองค์อุโบสถอย่างนี้มีคุณมากมีอุปการะมากมีผลมากมีอานิสงส์มากถ้าทำอย่างนี้นะสมาทานอุโบสถอย่างนี้เนี่ยท่านบอกว่าสมบัติถ้าเป็นมหาภูตนะแก้วแหวนเงินทองที่ดวงอาทิตย์สาดส่องถึงเนี่ยใครที่มีสมบัติขนาดนี้นับว่าคนรวยใช่ไหม ถ้ามีสมบัติเท่าดวงอาทิตย์ส่องเห็นเป็นแก้วแหวนเงินทองไปหมดนะ ทางธรรมะถือว่านั่นก็ยังเป็นสมบัติของคนยากอยู่ เนี่ยนะอานิสงส์สู้อุโบสถไม่ได้ ทีนี้ในเรื่องของอุโบสถเนี่ยนะพระองค์ก็ตรัสอยู่แล้วว่าสมบัติของผู้ที่รักษาอุโบสถ มากกว่าสมบัติเรียกว่ามนุษย์สมบัติที่เรียกว่าสมบัติทั้งโลกเนี่ยเป็นแก้วแหวนเงินทองหมด นั่นนะยังนับว่าสมบัติของคนยากเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมมีอายุเท่าไหร่ เอานะถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะร่ำรวยแผ่นดินทั้งหมดเป็นของเราเป็นแก้วแหวนเงินทองหมดอายุเราเท่าไหร่เอา คิดว่าจะอยู่กันอีกคนละกี่ปี ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นสมบัติแบบนั้นก็นับว่าสมบัติของคนยาก แต่ถ้าเทียบกับเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยนะเขามีอายุวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขานี่50ปีใช่ไหม วันหนึ่งคืนหนึ่งของเขา50ปีของเราแล้วเขามีอายุ500ปีทิพย์เฉลี่ยแล้วก็9ล้านปีมนุษย์เนี่ยนะ แล้วก็ผิวก็เป็นทองคำไปตลอดอาหารก็อิ่มดังใจนึกเนี่ยนะ ก็ถามว่ามีความสุขกว่าสมบัติของมนุษย์ไหมล่ะ ก็เทียบกันไม่ติดแล้วดาวดึงยามาดุสิตผู้ที่ตั้งมั่นสมาทานอยู่ในอุโบสถเนี่ยนะตั้งมั่นอยู่อุโบสถดีระดับหนึ่งเนี่ยพวกนี้นะไม่กลับมาเป็นมนุษย์เป็นพุทธันดรก็ได้ ท่านกล่าวต่อไปว่าใครเล่าจักพรรณนาผลแห่งการบูชาของกุลบุตรเหล่านั้นได้ขนาดเอามหาพูดมาบูชายังมีผลมากใช่ไหมจะกล่าวไปยายถึงเอามหากุศลเป็นเครื่อง บูชาถึงสรณะบูชาพระพุทธเจ้าสมาทานศีลบูชาพระพุทธเจ้า เจริญสมถวิปัสสนาเป็นต้นบูชาพระพุทธเจ้าศึกษาพระธรรมเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์สรรเสริญปฏิบัติบูชานะเพราะว่าปฏิบัติเป็นกุศลใช่ไหมกุศลที่ตั้งใจบูชาด้วยอามิสก็เป็นกุศลแต่มุ่งไปที่อามิสเป็นหลักแต่ถ้ามุ่งไปที่ตัวกุศลเป็นหลักในการทำบูชาอันนั้นแหละมีคุณมากมีผลมากมีอานิสงส์มากดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่าดูก่อนอานนท์ ผู้ใดแลไม่ว่าเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งประพฤติตามธรรมผู้นั้นชื่อว่าสักการะเคารพนับถือบูชา ยำเกรงนอบน้อมตถาคตด้วยการบูชาอย่างยอดเยี่ยม ที่พระองค์ตรัสอย่างนั้นเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าการบูชาด้วยอามิสด้วยวัตถุไม่ยังศาสนาของพระองค์ให้ดำรงอยู่ได้เลย ทีนี้มาดูต่อไปว่าการบูชาแม้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอริยสาวกก็นำมาซึ่งประโยชน์และความสุขนะ พระพุทธเจ้านี้สรรเสริญให้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้านะ พระองค์ชี้ให้พระภิกษุสาวกของพระองค์เนี่ยไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้ามีไหม ในอิสิคิลิสูตรอิสิคิลิสูตร ยกย่องว่าเขาอิสิคิลิเนี่ยมีพระปัจเจกเป็นต้นเนี่ยมายังไงแล้วพระองค์ก็บอกชื่อของพระปัจเจกเหล่านั้นบอกว่าให้เธอทั้งหลายนมัสการพระปัจเจกเหล่านั้น บอกให้นมัสการนะพระพุทธเจ้ายังแนะนำเลยดูนะอิสิคิลิสูตรในมัชฌิมนิกาย นะชื่อว่าอิสิคิลิสูตรที่ว่าด้วยภูเขาอิสิคิลิเนี่ยนะพระองค์ชี้ว่าที่นี่มีพระปัจเจกเคยมีพระปัจเจกรูปใดพระองค์ใดชื่ออะไรเป็นต้นเนี่ยนะแล้วแนะนำให้สาวกเนี่ยนอบน้อมพระปัจเจกพุทธเจ้า ส่วนบูชาพระสาวกทั่วๆไปเนี่ยนะใน เช่นพาหิยะทารุจิริยะดับขันปรินิพพานไปแล้วใช่ไหมพระองค์ก็ให้เอาพระธาตุของท่านมาทำเป็นเจดีย์นะพระธาตุพระสารีบุตรพระธาตุของพระนางประชาบดีโคตมีพระธาตุของพระอรหันต์เช่นพระทัพพระมลบุตรเป็นต้นเนี่ยนะพระองค์ก็ให้รวบรวมเอาพระธาตุเหล่านั้นมาทำเจดีย์เพราะท่านเหล่านั้นเป็นถูปารหะบุคคล ถูปารหะก็คือผู้ควรแก่สถูปผู้ควรแก่การสร้างเจดีย์ให้ นะ นั่นก็ การกราบการไหว้การตามระลึกนึกถึงการนอบน้อมบูชาบุคคลเหล่านั้นก็ยังบุญอันมหาศาลให้เกิดขึ้น อันหนึ่งสำหรับคฤหัสถ์พึงทราบปูชนียบุคคลในข้อนี้อย่างนี้คือผู้เจริญที่สุดทั้งพี่ชายทั้งพี่สาวชื่อว่าปูชนียบุคคลของน้อง ถ้าน้องก็กราบไหว้พี่ มารดาบิดาก็เป็นปูชนียบุคคลของบุตรสามีพ่อผัวแม่ผัวเป็นปูชนียบุคคลของกุลสตรีทั้งหลาย ด้วยว่าการบูชาปูชนียบุคคลแม้เหล่านั้นเป็นมงคลทั้งนั้นเพราะนับว่าเป็นกุศลเพราะเป็นเหตุเจริญอายุเป็นต้น นะใช่ไหมผู้ที่กราบไหว้บูชาคนที่เป็นพี่เป็นต้นเนี่ยนะก็คาถาที่พระให้พรบ่อยๆจะได้ยินใช่ไหมอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเนี่ยนะก็เป็นการยกย่องสรรเสริญว่าผู้ที่กราบไหว้เคารพบูชาผู้ที่เจริญด้วยคุณธรรมเช่นวัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิเป็นต้นเนี่ยนะการที่เคารพนอบน้อมสรรเสริญบูชาบุคคลเหล่านั้นจะทำให้เจริญด้วยอายุวรรณะความสุขและกำลัง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังตรัสอีกว่าชนเหล่านั้นจักเป็นผู้เกื้อกูลมารดาเกื้อกูลบิดาเกื้อกูลสมณะเกื้อกูลพราหมณ์เป็นผู้นอบน้อมผู้ใหญ่ในสกุลจักยึดถือเอากุศล และธรรมนี้ปฏิบัติก็จักเจริญด้วยอายุวรรณะ เพราะเหตุสมาทานกุศลธรรมเหล่านี้เป็นต้นนั้นใครที่สมาทานนอบน้อมต่อผู้มีคุณธรรมทั้งหลายก็เป็นเหตุแห่งความสุขและความเจริญใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าการสมาทานประพฤติกุศลธรรมนั่นเป็นเหตุแห่งความสุข การคบบัณฑิตและการบูชาบุคคลที่ควรบูชาชื่อว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุแห่งนิพพาน และสุคติ โดยในที่กล่าวไว้ในการพรรณนาความเพิ่มพูนแห่งผลของการคบบัณฑิตและการบูชาบุคคลที่ควรบูชาแล